ไหมพ่อ
ก็พอใจละ
พอใจเนาะ
อืมพอใจมันใช้ได้พ่นแค่สองครั้งต้นมันใหญ่โตเร็วแล้วก็ใบเหนียวด้วย
ใบเหนียวที่สำคัญคือช้ำยากด้วยไม่ไม่
อ่าช้ำยาก
วันนี้นะครับมาพบกับเกษตรกรนะครับผู้ปลูกเขาเรียกว่าผักกาดขาวนะพ่อเนาะ
อ่าถ้าภาษาพื้นเมืองเขาว่าลุย
ผักกาดขาว เขาเรียกว่าลุยนะพ่อเนาะถ้าเป็นภาษา
อ่าเขาจะรู้ทั่วไป
อ่าภาษาภาษาทางเหนือเขาเรียกว่าลุย
ครับ
อ่าลุยก็คือผักกาดขาวนั่นแหละพ่อแล้วผักกาดนี้เขาเขาใช้ทำอะไรพ่อ
อ่า
ไอ้ผักกาดเนี้ยเวลาเขาเอาไป
เขา เขาไปกินเอ่อกินหมูกระทะแล้วก็ไปกินกับอะไรอะไรที่มันกินได้เขากินหมดอ่ะ
กินคือเขากินหมูกระทะกันใช่ไหม อ่า อ่าอ่าอ่าครับผมก็วันนั้นเราก็มาเห็นเห็นพ่อปลูกปลูกกำลังเริ่มปลูกตอนนั้นที่มาแนะนำนะพ่อเนาะกำลังเริ่มปลูกลุยเลยเนาะ
อ่ากำลังเริ่ม อืม
ก็คือต้นประมาณประมาณประมาณนิ้วชี้ได้
อ่าตอนนี้ชี้เนี่ยมาเนี่ย
ประมาณอ่านิ้วชี้ได้แล้วพ่อผมให้พ่อไว้ฉีดพ่นเนี่ยพ่อพ่อฉีดไปกี่ครั้งครับ ฉีดไปกี่ครั้งพ่อ
ฉีดประมาณสองครั้ง
สองครั้ง
อ่า
ห่าง
ตอนแรกฉีดนี่รอบหนึ่งแล้วก็ สองครั้งต่อไปนี่ฉีดหมดสวนเลย
ก็คือฉีดพอต่อไปก็ฉีดหมดเลยแต่ที่
เออฉีดหมดสวนเลยสองครั้ง
วันนี้ก็คือกำลังเก็บเกี่ยวกันด้วยนะครับที่พ่อฉีดไปสองครั้งห่างกี่วันพ่อถามหน่อยห่างกี่วัน
ประมาณอาทิตย์กว่า
หนึ่งอาทิตย์ประมาณเจ็ดวันฉีดหนึ่งครั้ง
อ่าประมาณเจ็ดวันฉีดหนึ่งครั้งฉีดสองครั้ง
สองครั้งแล้วผลที่ได้ที่พ่อเห็นเห็นผลเร็วๆเลยเนี่ยประมาณกี่วันถึงฉีดไปแล้วเห็นผลเนี่ย กี่วันได้พ่อ
ประมาณประมาณสิบห้าวันนะเห็นผลอ่ะ
สิบห้าวันเห็นผลเห็น
เออมันเริ่มโตใหญ่อ่ะ
เห็นผลยังไงบ้างพ่อลองอธิบายนิดนึง
มันใบมันเริ่มใหญ่แล้วต้นมันเริ่มใหญ่
อืม
แล้วก็หยุดไว้ก่อน
อ๋อก็คือมันมันโตเร็วมาก
เออมันโตเร็วแล้วก็หยุด
อ๋อแล้วแล้วผลที่ได้ก็คือลักษณะใบพ่ออธิบายหน่อยที่มันที่มันโตเร็วแล้วมันแตกต่างยังไงบ้างเรื่องใบแต่จากพ่อที่เราทำมาเที่ยวเที่ยวก่อนก่อน
คือว่าแต่ต่างคือว่าใบมันเหนียวไง
ใบมัน
เออใบมันเหนียวใบมันไม่ค่อยหัก
อ๋อ
แต่ถ้าธรรมดาแล้วเพราะมันบางที่นะถ้าเป็นที่เรารดน้ำเยอะๆเนี่ยมันจะ มันจะเออใบมันกรอบ
ครับผม
เออแต่นี่มันใบเหนียว
แล้วเวลาหัวที่เขาเอาด้านในนี่เขาเอาส่วนไหนพ่อผมพ่อบอกผมหน่อยส่วนส่วนไหนที่เขาเอาครับ
เอาเอาตั้งแต่
ก็คือประกาศเขาก็คือตั้งแต่
เออตั้งแต่เนี่ย ถ้าเอาทำแบบเนี่ยเขาจะเอาแบบนี้หมดเลยสาขานะ
อืมอืมอ๋อจะเอาหมดเลย
แต่เวลาเขาจะกินเนี่ยเขาจะลอกออกนี่หมดเหลือให้เหลือขาวๆข้างใน
อ่าอ๋อ
นี่กันให้มันช้ำ
แต่ไม่ให้มันช้ำ
เออใบนี้กันเขายกไปยกมาแล้วให้มันช้ำ
แต่ว่าอันนี้ก็คือมันพูดถึงมันใหญ่ดีใช่ไหมพ่อแบบเนี้ย
ใหญ่ดีแล้วก็เหนียว
ใหญ่ดี เหนียวด้วย
เหนียว
อ๋อช้ำช้ำง่ายไหมพ่อช้ำง่ายไหม
ไม่ไม่ง่าย
หรือไม่ค่อยช้ำ
ไม่ค่อยช้ำเลยถ้า
อ๋อ นี่นะครับโอ้โหใหญ่มากนะครับอันนี้ใหญ่มากอันนี้คือมันเกือบจะใหญ่ไปแล้วใช่ไหมพ่อ
อืม เออเกือบจะใหญ่ไปแล้วถ้าไม่อยู่นะ
<laughs>
ไม่อยู่แล้วต้นมันจะยาวกว่านี้อีก
ก็คือจะเกินไซส์
จะเกินไซส์แล้ว
เกินไซส์ก็คือ
อันนี้ยังพอประมาณอยู่
อืม ถ้าเกิน
พ่นสองครั้งพอ
ถ้าเกินไซส์เนี่ยมันจะมีผลยังไงไหมพ่อ ก็คือราก็คือราคาจะตก
มันจะ อ่าราคาจะตกไว้มันใหญ่เกินแม่ค้าเขาไม่ค่อยชอบหัวใหญ่เขาชอบเล็กพ่นสองครั้งพอ
อืม หัวเล็กแต่ด้านในก็ต้องเป็นสีสีขาวสวยด้วยด้านใน
อ่าสีขาวสวยอืม
ต้องขาวอ๋อ
อืม
ต้องสีขาวด้านในด้วยนะพ่อเนาะ
อ่า
ผมถามหน่อยพ่อเออผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่พ่อใช้เนี่ยพ่อถามถามหน่อยว่าพอใจไหมพอใจไหมพ่อ
ก็พอใจละ
พอใจเนาะ
อืมพอใจมันใช้ได้พ่นแค่สองครั้งต้นมันใหญ่โตเร็วแล้วก็ใบเหนียวด้วย
ใบเหนียวที่สำคัญคือช้ำยากด้วยไม่ไม่ไม่ค่อยช้ำว่างั้นเถอะ
อ่าช้ำยาก
โอ้โหแสดงว่าแสดงว่าที่พ่อใช้เที่ยวก่อนนี่ผิดหูผิดตาไหมพ่อกับกับใช้ยาอื่นที่ว่าที่ว่าใช้มาเที่ยวก่อน
ก็ตัวก่อนๆนะมันก็
ดีไหม เปรียบเทียบกันเป็นยังไงบ้าง
มันก็พอๆนี้แต่ตัวอื่นนี่มันจะกรอบ
กรอบ
อ่าต้นมันจะกรอบเวลาเราโยนเราเลี้ยงอะไรมันจะมันจะหักมันจะช้ำ
ก็คือหักง่ายช้ำง่ายว่างั้นเถอะแต่นี่
อ่าหาง่ายช้ำง่ายแต่ตัวนี้มันเหนียวใบเหนียว
แต่นี่แข็งแรงแข็งดี
อ่าแข็งแรงทนใบเหนียว
อ๋อ
แล้วก็ทนแดดด้วยเวลาแดดจ้าๆมันมันไม่เหี่ยว
ไม่เหี่ยวด้วย
เออไม่เหี่ยวมันเขียวแบบนี้ตลอดเลย
อ๋อนี่นะครับนี่นะครับอันนี้คือส่วนนี้
เออมันทน
ส่วนที่พ่อเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องมานิดนึงนะครับนี่คือส่วนที่พ่อยังไม่ได้เก็บนะพ่อนะส่วนนี้เนาะ
อืม อ่า
โดนแดดมันไม่เหี่ยว
ไม่เหี่ยว
ไม่เหี่ยวจากปกติที่ที่ใช้ยา
ปกติที่ปลูกเนี่ยถ้าแดดร้อนจะจับเราที่เที่ยงมันจะมีเหี่ยวอ่ะตรงใบตรงอะไรพวกนี้มันจะเหี่ยวแต่นี่ที่เที่ยงแล้วไม่เห็นเหี่ยวเลย
อ๋อ เหรอครับ
มันสุดๆแบบนี้ตลอด
อืม โอ้แต่ว่าใหญ่จริงนะพ่อเนาะใหญ่จริงใหญ่จริง
ใหญ่
ถ้าพ่อเกินไปกว่านี้แล้วก็น่าจะ คงจะใหญ่ไปละ
เออใหญ่เกินละถ้าใหญ่เกินกว่านี้นะ
<laughs> ใหญ่ไป อืมนะครับ
อย่างดูลูกนี้นะไม่มีใครซื้อแล้วเนี่ย
อ๋ออย่างนี้ก็คือใหญ่
เอออย่างนี้นะ
อันนี้คือใหญ่
อ๋อ
อืมอันนี้คือใหญ่
อ่าหนูว่าหาตัวคือเดี๋ยวใช้ตัวลูกหน่อย
ไซส์ใหญ่ดีเลยครับ
อย่างนี้เนี่ยเกินขนาด
เกินขนาดนะพ่อเนาะอ๋อ
อืม
ก็คือใหญ่ไปแต่ว่า
ใหญ่ไปแต่นี่พอดีพอดี
อ่าถ้าพ่ออยากจะแนะนำเกษตรกรท่านอื่นหน่อยที่ว่าใช้ชุดนี้ฉีดพ่อพ่อว่าต้องฉีดประมาณกี่ครั้งถึงจะถึงมันถึงจะดีเพราะว่าประมาณกี่ครั้ง
เนี่ยขอแนะนำเกษตรกรเอ่อคุยนะถ้าใครอยากจะฉีดนะ
ขอแนะนำ
ตอนที่เราใส่ปุ๋ยรอบแรกหมดยังไม่ต้องฉีด
อ่า
ใส่ปุ๋ยรอบให้มันประมาณว่ามันจะเจริญเติบโตนะฉีดรอบอีกรอบหนึ่ง
อือฮึ
แล้วก็อีกหน่อยถ้า มันใบเริ่มใหญ่แล้วนะใส่ปุ๋ยรอบสองฉีดรอบหนึ่งพอ
ฉีดอีกรอบนึง
เออเวลาจะ
หลังหลังใส่ปุ๋ยรอบสองอีกหนึ่งรอบ
อ่าอีกหนึ่งรอบ
ต้นไอ้ต้นประมาณแบบว่าปักพอปักปุ๊บรากเริ่มเดินก็
อ่า ครับผม
อันนั้นคือรอบแรก
อืมรอบแรก
ก็ฉีดไปก่อนพอใส่ปุ๋ยรอบสองก็ฉีดอีกทีนึง
ครับ เออพอปุ๋ยรอบสองพอใบใหญ่เข้าฝ่ามือฉีดรอบหนึ่ง แต่เวลาถ้ามันจะห่อแล้วมันโตแล้วไม่ต้องฉีดแล้วกลัวมันจะเกินขนาด
อ่า เพราะว่าถ้าฉีดมากกว่านั้นมันจะเร่งเกินไปจะโตเกินไป
อ่ามันจะอืม มันโตไวเกิน
เกินขนาดเนาะ อันนี้คือ
นี่ธรรมดานะ
อันนี้
ธรรมดานะผมว่าสี่สิบวันถึงจะตัดสี่สิบประมาณเกือบห้าสิบวันตัดนี่ตัดก็จะหมดแล้วสี่สิบ
โอเคครับอ่าพ่อลองให้ลองให้คะแนนกับผลิตภัณฑ์ที่แนะนำหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างให้คะแนนสมมติว่าผมตั้งไว้สิบคะแนนพ่อให้เท่าไหร่ดีสิบคะแนน
ก็ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
อ่ะ <laughs> ผมเห็นก็คือเห็นเห็นเห็นผลเนี่ยปิดหูปิดตาแน่นอนถ้าใช้ไป
เพราะไปใช้ผมใช้ผมมีผลมาแล้ว อ่า อ่ามันไม่เป็นไรไม่ว่ามันใช้ได้ครับผม
อ่าขอขอบคุณพ่อมากครับพ่อสวัสดีครับ